ว่าเป็นไงบ้างหลังจากไปใช้ชีวิตที่เกาหลีลุยหิมะ
มา
มันยัง
ครับ
ปีใหม่
ไงบ้าง พ่อแม่พ่อ
เออไปรอบรอบนี้ไปแค่ไม่กี่วันครับเพราะว่าเอ่อตอนนี้ลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เลย
เออ
ไปแค่แบบแค่ช่วงปิดเทอมของลูกครับ
อ่าอืม
ก็ไปเยี่ยม ให้ให้ลูกไปเยี่ยมคุณตาคุณยายของเขา แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็เลยแบบอยากให้ลูกไปสัมผัสหน้าหนาวครั้งแรกของเกาหลี
อืม
เพราะก่อนหน้าเนี้ยเขามี เหมือนโรคประจำตัว
อ่าอ่า
เป็นหอบหืด
อ่า
พอเจออากาศหนาวอ่ะเขาก็จะไอ
อ๋อ
ก็เลยอยากลองดูว่าเขาหายหรือยังอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วจริงๆมันได้ผลไหมครับหรือว่ายังไงพอไป ลองสถานที่จริง
ก็ถือว่าครั้งเนี้ยไปหาหมอแล้วแล้วหมอบอกว่า ให้ลองหยุดยาพ่นได้เลย แล้วลองดูว่าเขาจะมีอาการไหมแต่ว่าครั้งนี้ก็แบบ ก็ดีใจกันมากเลยว่าเขาไม่มีอาการเรื่องไอหอบหืดแล้ว
จริงๆย้อนกลับไปเขาอาการมันหนักแค่ไหนครับที่บอกว่าถึงเป็นโรคโรคหอบหืด
ก็คือจะมีอาการ
คือโรคหอบหืดของโลฮาเนี่ยจะเป็น แบบแบบไอครับก็คือเวลาที่มีอาการเนี่ยเขาจะไอบ่อยๆไอไม่หยุด ไม่ได้เป็นแบบหายใจไม่ออก
อ่าอ่า
ก็คือครั้งเนี้ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ หลังจากที่พ่นยามาหนึ่งปีเต็ม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบรู้สึกว่าน่าจะหายแล้วแต่ก็ต้องรอดูอาการต่อไปครับ
อืม อืมจริงๆเขาจะใช้ชีวิตยังไงครับก่อนนั้นเนี่ยที่ด้วยความที่เป็นเด็กเขาอาจจะไม่ชินกับการพ่นยาหรือไม่ชินกับการหายใจ
โอ้ช่วงแรกๆนี่ก็ เรียกว่าแม่ก็เหนื่อยเยอะคนเป็นแม่ก็เหนื่อยเยอะแล้วก็ เวลาที่ทุกเช้าเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์พ่นยาเขา จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกๆเช้าเลยแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเราก็คือต้องพกไอ้ตัวเนี้ยตลอดเพราะว่าเหมือนไม่รู้ว่าอาการจะมาตอนไหนก็คอยพ่นยาไว้ต้องเรียกว่า ต้อง แม่เขาจะต้องเหนื่อยมาหนึ่งปีเต็มกับกับโรคนี้ครับ
เวลาเขาอยู่ไทยกับเกาหลีอันไหนจะอาการหนักกว่ากัน
อืม
เออจริงๆแล้วอาการมันจะมาตอนที่เวลาที่อ่า กินไอติม หรือว่าอากาศเย็น
อ๋อ
ก็คือจะต้องระวังเรื่องพวกนี้อย่างไอติมเนี่ยก็เราเราก็สงสารลูกด้วยว่า เขาเป็นเด็กอ่ะเขาก็จะชอบกินไอติมแต่ว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันก็เหมือนแบบว่าให้จิบได้นิดเดียวแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เขากินนะครับก็จะสงสารลูกเหมือนกันครับ
อืม อ่ะแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนการหายใจไหมครับผม
ไอ้เรื่องของการหายใจไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นครับแล้วก็ มีปัญหาเรื่องแค่ เอ่อไอบ่อยๆแล้วก็ทางแม่เขาก็จะเครียดเยอะเพราะบางทีเนี่ย เขาเหมือนแบบ เขาเป็นคนที่รักแล้วก็ห่วงลูกมากแล้วแบบบางทีเขาไอนิดเดียวอ่ะ ก็จะเหมือนเครียดแล้วอะไรเงี้ยว่ากลัวว่าอาการจะเยอะอะไรเงี้ยครับ
จริงๆมันไม่ได้เป็นโรคประจำตัวใช่ไหมครับมันเป็นโรคที่รักษาแล้วหายได้หรือว่า
ใช่ครับคือเขาบอกว่าถ้าเราปล่อยไปเนี่ย โรคเนี้ยมันอาจจะไม่หาย
อืม
ถ้าจะรักษาต้องรักษาช่วงนี้ให้หายขาด ก็เลยเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่หมอบอกกับทาง เอ่อทางมะม่วงไว้อะมะม่วงเขาก็เลยเหมือนแบบ ต้องแบบช่วงเนี้ยจะต้องเป็นช่วงที่แบบ เข้มงวดมากๆกับการรักษาโลหะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ แม่เขาก็น่าจะไม่เหนื่อยฟรีครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบน่าจะหายถาวรแล้วครับ
แสดงว่าพอไปเกาหลีเจอหิมะปุ๊บหายเลย อากาศ
ไม่ใช่ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะหายนานแล้ว แต่ว่าด้วยความกังวลของแม่เนี่ยเขาก็ยังพ่นยาทุกเช้า
อ๋อ
พ่นอยู่ตลอด บางทีผมก็มองแล้วก็ เอ๊ะมันจะมันจะเป็นอะไรไหม เพราะว่าในยาเนี่ยมันก็เหมือนมีสเตียรอยด์อ่อนๆด้วย แล้วก็ เอ๊ะหรือว่าเราจะ กังวลมากเกินไป จริง ๆ มันอาจจะไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เขาอะ เชื่อใจทางหมอเกาหลีมากกว่าก็เลยแบบเหมือนแบบไม่มีโอกาสได้เจอหมอทางเกาหลีก็เลยแบบ ครั้งนี้ก็เหมือนกลับไปหาหมอด้วยแล้วว่าอาการเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับอืม
เย็น
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องพ่นยาแล้ว
อ่า
ก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่ต้องพ่นยาแล้วก็คิดว่าน่าจะหายแล้วนะครับ
อ่า อ่าและใน part ของสามีภรรยาตอนนี้มันกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแค่ไหนหรือว่ามันยังมี
ครับ
จากเหตุ
ภาวะที่
การณ์เออ
ต้องพึงระวัง
<laughs> เอ่อภาวะ
จาก
ของสามีภรรยาเรียกว่าเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็
เออ
เอ่อเรียกว่าทำตัว
ใช้คำนี้เลยนะ
เขาเรียกว่าคุมความประพฤติให้อยู่ในกระร่องกระรอยมากขึ้น
อันนี้หมายถึงเราหรือเขา
เราหรือเขา
ตัวเราเองและตัวเขาด้วย
เอ่อ
อ่าประมาณนั้น
อะไรที่มันยังติดขัดเพราะในเมื่อมันใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะผจญภัยกันมาทุกรูปแบบแล้ว
คือจริงๆแล้วด้วยความเนี่ยแหละมันความเครียดหลายๆอย่างอาจจะด้วยเรื่อง อ่าการงานการเงินเอ่อการเลี้ยงลูกหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันรวมๆกันมามันก็อาจจะมีภาวะเอ่อความตึงเครียดแล้วก็อาจจะทำให้ เราขาดสติ แล้วเรา เอ่อ ลืมสิ่งที่ เราควรจะทำไปประมาณนั้น
มันมันมีการแบบยื่นคำคำขาดไหมคะว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเขาจะไม่ให้โอกาสเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีการ
อย่างนั้นดีกว่า ไม่ก็คืออย่างที่ผมถ่ายคลิปไปเนี่ยก็คือแบบมันเป็นการ สัญญากับตัวเอง เพราะว่าผมมารู้ว่าผมเป็นคนรักษาสัญญา แล้วก็จะไม่ทำผิดสัญญา ทุกครั้งที่เหมือนแบบ จะ ทำอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนึกขึ้นมาเฮ้ยเราสัญญาไว้
เรามีคลิปนะ
เราสัญญาไว้แล้วนะ เราก็จะไม่ทำ ซึ่งมันก็ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ แล้วก็ทำให้เรา เอ่อคุมสติได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่งั้นขออนุญาตอะไรที่ไม่ดี ไม่เคยไม่ใช่มือที่สามเลยเป็นเรื่อง
ไม่มีเรื่องมือที่สามครับ
อารมณ์เรา
เป็นเรื่องเราเลยส่วน
เป็นเรื่องของ
ภาวะเรา
จริงๆก็ทั้งคู่อะครับ เราก็บอกเขาเราก็เตือนเขาเหมือนกันว่าเราเนี่ยเวลามีปัญหาเราควรจะพูดกันดีๆ
อืม
ไม่ใช่โกรธแล้วก็ใช้อารมณ์โกรธในการคุยกัน เพราะว่าเวลาใช้อารมณ์โกรธคุยกันเนี่ย มัน ก็อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดี ความประพฤติที่ไม่ดีออกไปครับ ก็พยายามยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มไว้ เวลาโกรธมาก็ยิ้มแล้วก็เดินหนีอะไรอย่างเงี้ย
เออวิธีแก้ปัญหาเวลาโกรธมากๆเดินแยกย้ายก่อนเนี่ย
อะไรอย่างงี้ ใช่ ใช่ครับสำหรับตัวผมนะ เวลาเขาโกรธผมก็จะเดินหนีมากกว่า ก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วย เพราะว่า ถ้าโกรธกันน่ะ เวลาโกรธกันน่ะ มันคุยกันรู้เรื่องยาก
อ่า
ก็เลยเหมือนแบบรอให้อารมณ์มันเย็นๆลงแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่า
เขาสัญญาไหมว่าถ้าเกิดอีกเขาจะไม่พาลูกหนีไปอีก
อ๋อ อันนั้นเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้เชิงหนีหรอกครับ ก็เหมือนแบบ
งอนงอน
ไปตั้งหลัก งอน
ก็เหมือนแบบแยกย้ายกันก่อน
ก็ก็แยกไปคนฝั่งค่อยกลับมา
แต่ผม แต่ผมอาจจะใช้คำพูดที่มันแบบ
อ๋อ
ผิดไปอะไรเงี้ยอ่า
คนตีความเข้าใจผิด
ก็เหมือนแบบฟีลง่ายๆครับหนีไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม เออเออ
แต่จริงๆแล้วก็เหมือนแบบ ก็เหมือนแยกย้ายกันก่อนเพราะว่า
อ่า
ช่วงนี้มันเหมือนแบบทุกวันมันไม่ค่อยเข้าใจกัน
อ่า
ก็เลยเหมือนแบบห่างๆกันก่อน เพื่อที่จะได้ทบทวน ซึ่งหลังจากที่ทบทวนแล้วเราก็ เออ เราก็มองว่าต้นเหตุมันคืออะไร แล้วก็ เราควรจะแก้ปัญหายังไง หลังจากนั้นเราก็ เออ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ ที่เราจะ มา มีปัญหาอะไรกันแบบนี้ เพราะมัน มัน มันไร้สาระครับ แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตครับ
จริงๆเชื้อชาติกับวัฒนธรรมมันมี มันมีส่วนไหมอ่ะ
ก็มีส่วนครับ เพราะว่า ทุกวันนี้เราอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูก
อ่าอ่า
มันไม่มีคนกลางเลย
อ่า
ไม่มีคนคอย
เบรก
ให้ อ่า คอยเบรก
อืม
คอยเตือนสติหรือแบบ
ปรึกษา
เอ่อ ปรึกษา ทั้งคู่อะครับ แล้วมันก็เลยแบบไม่รู้ว่า ไม่รู้ตัวว่าใครถูก ใครผิด ใครอะไร ใครควรจะทำยังไง แล้วก็ การเลี้ยงลูก เขาก็จะมีเวของเขา เราก็จะมีเวของเรา แล้วตัวผมเนี่ย ก็เหมือนเลี้ยงลูกอยู่กับเขาตลอด ไม่เคยห่างใช่ไหมครับ มันก็เลยเหมือนแบบมีการปะทะในการเลี้ยง เรื่อง เรื่องเลี้ยงลูก เพราะว่าเราก็จะมีเวของเราเหมือนกันเงี้ย แล้วว่าความเป็นไทย กับวิถีชีวิตตอนเราเด็กๆอ่ะ เราก็อยู่มาแบบนี้
อ่า
แต่ของเขาอ่ะจะอยู่มาแบบเมือง แต่ผมอยู่มาแบบบ้านนอก
อ๋อ
มันก็เหมือนแบบคนละเวกัน มันก็เลยจะปะทะกันบ่อยอย่างเงี้
เออ
แล้วหาจุด
ยครับ
อืม
กึ่งกลางยังไงคะตอนนี้
จุดกึ่งกึ่งกลางตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าแต่เราค่อยๆปรับตัวไป แต่ผมบอกว่า เราอะ เลือกที่จะอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัว เข้าหาเมืองไทย เพราะว่า บ้านที่อยู่อาศัยอาหารการกิน
สิ่งแวดล้อม
โรงเรียนเพื่อน ทุกคนเป็นคนไทย เราก็อยากให้เขาปรับมา
อ่า
ทางนี้มากกว่า ก็คือคนละครึ่งทางครับ บางทีผมก็ อย่างเรื่องอาหารการกินบางทีก็ให้ซื้อของเกาหลีได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจเขา
อืม
แล้วก็ แต่ก็อยากให้แบบมาเอนเอียงมาไทยหน่อยเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วอย่างตัวเขาอยากเอาลูกไปเรียนเกาหลีบ้างไหมหรือยัง
เขาไม่ได้อยากเอาลูกไปเรียนเกาหลีครับเขาอยากให้ลูกเรียนอยู่ที่ไทยครับ
อืม
ก็อันนี้ถือเป็นจุด
อ่ะ
ตัวผมเองอะยังอยากไปมากกว่า
ประสงค์เดียวกัน อ๋ออ๋อสลับกัน
อ๋อแล้วอยากมาอยู่เกาหลี
ตัวผมอะบอกว่า
อยากให้ลูกไปเรียนที่นู่น
ก็ที่นู่นเหมือนแบบมาตรฐานการศึกษาแล้วก็เขาก็เรียนฟรีด้วย
อ๋อ
เราก็จะได้ไม่ต้อง
แบกค่าใช้จ่าย
มากังวลเรื่องเงินเยอะ อย่างที่เนี่ยเราก็ เหมือนแบบ เขาก็อยากให้เรียนอินเตอร์นะ
อืม
มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเงี้ยครับ
ถ้าเทียบในคอร์สเมืองไทย
มัน อย่างตอนนี้ก็ต้องคอย <chuckles> คอย active ตัวเองแล้วก็ หาว่าหลังจากเนี้ยเราควรจะต้องทำอะไรที่มันแบบ ส่งเสริมกับชีวิตครอบครัวด้วยครับ
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าตั้งเป้าต้องประคับประคองแล้วต้องดูแลเพราะว่าเราพอพี่อ้วนก็เป็นคนอ่ะถ้าเบื่อปุ๊บเราก็จะปลีกวิเวกไปเลยอย่างเงี้ยแต่อะไรที่มันตั้งเป้าว่าต้องทำหรือว่าต้องครอบครัวที่หนึ่งต้องดูแลเขาไม่ทิ้งเขาไม่หันหลังเลยมันมีเป้าหมาย
อืม ครับ หมายถึงอะไรครับเวลา
เหมือนเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้ที่บอกพอทะเลาะกันปุ๊บหันหลังเสร็จแล้วกลับมา
อ๋อเวลาทะเลาะกัน
ทุกครั้งเพื่ออะไรเพราะบางคนก็ถอยก็คือถอยเลย
ตอนนี้ก็เหมือนไม่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะโกรธเราจะอะไรเรายิ้มยิ้มไว้ครับ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอารมณ์เบาลงครับ อันนี้ลองมาแล้ว
เออ
เวลาเรายิ้มไม่รู้สึกรู้สาอะไรอย่างเงี้ย เราก็
เขาไม่โกรธเขาอีกเหรอทำแบบเบอร์ใส่อย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็จะเหมือนแบบ อารมณ์เขาก็จะไม่ขึ้นไปมากกว่านั้น เขาก็จะ
อ๋อ
เอ่อ จะไม่ จะไม่ ก็คือยิ้มยิ้มไว้ครับ
อ๋อก็คิด
ยอมยอมมากขึ้น
สมมติเวลาผมโกรธเขายิ้มให้ผมสักทีนึงเนี่ยผมก็โกรธไม่ลงแล้ว
จบแล้วอ่า
อ๋อ
อ่า อะไรเงี้ยเราก็เหมือนกันเราก็พยายามยิ้มยิ้มไว้ แล้วก็ มันจะทำให้ความโกรธมันเบาลงแน่นอน
หรือว่าเวลาโกรธเรามองเห็นหน้าลูกเป็นลำดับสำคัญ
หรือว่าหน้าลูกซ้อนอยู่กับหน้าแม่
อ๋อปกติจะไม่ค่อยมาโกรธกันต่อหน้าลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
ลูกก็มีส่วนทำให้ดีกันนะครับ เพราะว่าลูกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่แบบ โรแมนติกมาก คือเขาจะแบบ เวลาเขาเห็นบางทีทะเลาะกัน อย่าโกรธกันเลยอะไรเงี้ยเขาจะมาพูดเลยนะว่า อย่าโกรธอาม่าอย่าโกรธ
สรุปก็คือลูกเป็นกาวใจ
ก็เป็นด้วย
เป็นตัวอ๋อที่
บางครั้งบางทีแบบว่า
เออ
ไม่บางทีผมฟ้อง ว่าช่วยด้วยอาม่าโกรธอยู่อะไรเงี้ยเขาวิ่งวิ่งไปแล้วก็อาม่าอย่าโกรธอะไรประมาณนั้น
ใช้ลูกเป็นเครื่อง
อ๋อ
อ่าบางทีเขาถ้าอยู่ใกล้ๆกันเขาก็จะแบบเขาจะดึงสองคนมากอดกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น ครับ แต่ถ้าสิ่งสำคัญที่สุดก็ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกรธเนี่ย เรายิ้มใส่ครับ แล้วมันจะดีขึ้นครับ
อ่าอันไหนลองยิ้มยังไงยิ้มยังไง
อืม
ยิ้มให้ดู
เขาไม่โมโหมากขึ้นเหรอ เหมือนเบอร์ใส่อ่ะ เหมือนเบอร์ใส่เหมือนฟังไม่รู้เรื่องอ่า
ถ้าเป็นเราจะรู้สึกว่า
สรุปฟังไหม
อ่าท้าทายท้าทายอย่างนี้เหรอ
ตีน
ไม่ไม่เถียงไงไม่เถียง
อินเสิร์ตครับ
อ่ะอ่ะเป็นพี่ตีกดเหรอกดต่อไหม
ไม่ได้ยิ้มอย่างเงี้ยอ้าวเบอร์ใส่โมโหอีก
ไม่มีใครให้เบอร์ใส่เออใช่
ถ้าเป็นคนไทยหมดโมโหอีก
เออ
เหลือคนนึงกับ
วันวันเสร็จแล้วเออ